คลิปนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มหา skin ใหม่กันนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมคุกกี้รันถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยเกมก็ได้อัปเดต skin มาใหม่ สาม อันนะครับ ได้แก่ skin แครอท skin บีทรูทแล้วก็ skin น้องผักนะครับ เป็น super epic ก็คือ skin แดงเนี่ยถึง สอง อัน แล้วก็ skin ม่วง หนึ่ง อันนะครับ ตอนนี้ผมเตรียมลูกบาศก์เนี่ยเติมกับร้านคุกกี้แลนด์ไว้เนี่ยรวมๆก็มีเป็นแสนแล้วนะครับ เดี๋ยวสุ่มหา skin นี้กัน จริงๆแล้วเนี่ยเรามีผลึกเกลือเนี่ยแลกได้เลยนะ แต่ผมรู้สึกว่าและเอาผลึกเกลือแลกเนี่ยมันไม่ใช่แนวทางของเรานะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมไม่ได้ตั้งเป้าหมายนะ ผมอาจจะสุ่มยัดได้ skin หน้าตู้อันใดอันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยผมอาจจะแลกเอา เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันขอดูผลก่อนนะครับ มาเริ่มจากรอบแรกกันเลย นี่ โอ้ตู้นี้อยู่ทั้งสองเดือนนะครับ รอบแรก ฟึบ step เราเหมือนเดิมครับ skip เหมือนเดิม รอบแรกผมว่าขาวล้วนได้เลยนะครับ มาให้แบบว่า มาให้เป็นพิธีนั่นไง <laughs> ขาวล้วนจริงด้วย พูดขำๆแม่งเสือกมาจริง อะไรวะเนี่ย อ่ะรอบสองต่อนะครับ รอบสอง เออ ฟึบ ผมว่าน่าจะชะตา <laughs> ไม่ต่างกับรอบแรก รอบสาม เออ มี มีสี สีฟ้า สีฟ้านี่ไม่ต่างกับสีขาวเท่าไหร่ในความหมายของผมนะครับ ค่าเท่ากันเป๊ะ <laughs> โอเค ขาวเก้านะครับ ฟ้าหนึ่ง รอบที่ชุดที่สามนะครับ ชุดที่สามแล้ว ชุดที่สาม เอ้ย มา เรานี้มีสิทธิ์ลุ้นหน่อยเว้ย เฮ้ย รอบแรก มาเลยปะเนี่ย มาเลยเปล่า รอบที่สาม เอ้ย รอบนี้หมดเลยเว้ย เยี่ยมนะครับ โอ้โหคลิปนี้มันจะสั้นมากเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ย พูดไปเล่นไป เฮ้ย อันใหม่ อื้อหือ ใช่น้องไผ่อันนี้ผมปิดจ็อบเลยล่ะ เออ แม่ โอ้ รอบนี้ ไม่ คลิปนี้เร็วๆนะครับ งั้นผมจะสุ่มให้มันครบสิบชุดละกันนะครับ เพราะยังไงผมก็ต้องเก็บดาวเกลือไว้เผื่อไว้แลกพวกตัวเก่าๆด้วย ฉะนั้นยังไงก็ต้องสุ่มอยู่ดี แม่รอบนี้ดวงดีจริงๆนะ มันคือที่ดวงดีไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเราทำคลิปสุ่มอันนี้ไปใช่ไหม ซึ่งระหว่างมันจะมีช่วงแบบว่าช่วงที่ผมไม่ช่วงที่ระหว่างรอเจ้าตัวเซตใหม่มาผมก็นั่งสุ่มอันนี้เล่นไปนะครับ ประมาณ เอ่อ สี่ห้าหมื่นนะครับ ไม่ออก skin แดงเลยนะครับ สงสัยสุ่มอันนี้เยอะแล้วมันไม่ออกมั้ง มันเลยมา มัน มันเลยมาออกที่อันนี้ แล้วมันไม่ ไม่ได้เลยอะ แบบว่าเกลือแบบเกลือจริงๆนะครับ ตอนนี้หนึ่ง สอง สาม หรือผมอาจจะสุ่มไม่ถึงสิบก็ได้นะ เอาจนกว่าจะพอใจแล้วกัน สามแล้ว รอบที่สี่ครับ ชุดที่สี่ แล้วอีกอันหนึ่งนี่คือสบายอะนะ <laughs> อีกอันหนึ่งนี่คือปิดจ็อบแบบปิดจริงๆนะ ถ้าผมได้ super epic หนึ่งอันนี้ผมจะไม่ ไม่เสียไปสุ่มแน่นอนนะครับ เฮ้ย มีรู้เลยปะเนี่ย น้องผัก เฮ้ย เออหู เยี่ยมนะครับ ผมยังไม่มีอันนี้ เออ รอบนี้ดีนะครับ แดงไหมเออ โห ดีนะสุ่มต่อนะ ตอนแรกผมนึกว่าจะต้องใช้ skin ไอใช้ดาวแรกแล้ว ผมอยากได้มาก อันนี้มันน่ารักนะครับ แน่ เออ สุ่มต่อ เอ้ย รอบนี้มันดีทั้งนั้นเลยเว้ย อ่า ต่อครับ เฮ้ย skin ไหนขอหน้าตู้กันหนึ่งนี่คืออีเวนต์นี้เราจบเลยนะ น้องผัก น้องผักเอ้ย น้องผัก แม่ น้องผักนะครับ ขาดอะไรวะ บีทรูทใช่ไหม ผักบีทรูท ผักบีทรูท อื้อหือ ไม่ออกหน้าตู้เลยเว้ย โอ้แต่ออก skin ม่วงเยอะมากอะรอบเมื่อกี้ skin ม่วงกี่อันวะ สอง ก่อนหน้านี้อีกหนึ่ง โอ้ยพอมันจะมารัวก็รัวนะ ทั้งหมดกี่ชุดแล้วเนี่ย สาม สี่ ห้าแล้วนะครับ รอบที่หก ฟึบ รอบนี้ไม่น่าจะได้นะ อื้อหือ อื้อหือ โอเคนะครับ เกมบอกว่าเออออกดีเกินไปแล้ว ตามจริงขอ ขอ skin แดงอันที่ผมยังไม่มีอันไหนก็ได้นะครับ อีกอันหนึ่ง <tsk> ดีเลย ฟึบ หืม รอบนี้ไม่น่าจะได้นะ สีม่วงแหละหน้าตู้ <laughs> น่าจะหวังเยอะไปหน่อยนะครับ น้องผักเดี๋ยวผมก็ชอบ skin น้องผักนะ น่ารักน่ารักนะครับ เนี่ย skin น้องผักจะหน้าตาประมาณนี้เลยนะ เขาเรียกว่านะ กระเป๋าดอกไม้ครับ เหมือนแบบว่า มันเหมือนแบบว่าพวกเทพธิดา เออ เออ ทูตประจำตำแหน่งเขาไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับ เทพธิดาแล้วกันเออ จะใช้ว่ามัสคอตก็ไม่ใช่ <laughs> อื้อหือ ตัวเดียวแบบนี้ ฟึบ ฟึบ เฮ้ย skin ม่วงเป็นน้องผัก อื้อหือ ไม่ใช่น้องผัก สงสัยที่ผมหวัง skin แดงอีกอันหนึ่งที่ผมน่าจะหวังสูงไป <laughs> อ่า ฟึบ เออ มาเหอะ มาอีกอันหนึ่ง อื้อหือ น้องผักก็ได้ เออ นี่เรา mission เรา complete แล้วนะครับ เรียบร้อย ฟึบ อ่า โอ้ย ได้เทพธิดาด้วย ผมไม่มี skin นี้พอดีนะ อุ้ย สุ่มรอบนี้นี่คือออกแต่แบบว่าของดีทั้งนั้นเลยนะสำหรับผมนะ เออ อ่ะ พูดถึง skin ม่วงเนี่ย skin ม่วงผมขาดแค่อันเดียวเองมั้งตอนนี้ใช่ไหมอ่ะขาด Rockstar อันเดียวเอง แล้วสุ่มไปกี่ครั้งแล้ววะ ไม่ได้ดูเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ อีกทีหนึ่งครั้งสุดท้ายพอแล้ว ผมว่าผมแลกเอาดีกว่า เพราะว่าขายแค่อันหนึ่งนะครับ เฮ้ย มาเลยปะเนี่ย มาเปล่า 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 เฮ้ย มาอะไร บีรุท บีรุท <laughs> complete เคลียร์ ครบ ครบทุกอัน โอ้ โห ดีนะเราสุ่ม ดีนะตอนแรกผมกะว่าจะพอแล้วนะตอนแรก โอ้ ดีนะเราสุ่มต่อ โอ้ ครบเลย ครบเลย โอ้โห ไหนดิถ้าผมแลกของเก่ามันพอเลยป่าวะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแสงจันทร์ผมไม่เอาอยู่แล้วแปดแปดหกสิบสี่ใช้หกร้อยเจ็ดสิบดาวเกลือโอ้ยยังไม่ครบยังไม่ครบ น่าจะอีเวนต์หน้าเนี่ยถ้าอีเวนต์หน้าผมว่าเราน่าจะแบบว่าใช้ดาวเกลือแลกของเก่าได้ครบหมดแล้วอีเวนต์นี้ยังแลกถ้าคือถ้ามันยังไม่ครบตามที่มันจะแลกได้ผมจะยังไม่แลกนะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเขาเรียกเผื่อสุ่มได้ซ้ำอะไรเงี้ยมันคงจะรู้สึกเซ็งแย่นะครับโอ้แต่โอ้แล้วมาครั้งสุดท้ายพอดีนะพูดรอบนี้รอบนี้เรียกว่าดวงสำหรับผมนะสำหรับผมสุ่มสิบชุด หมื่นเก้าพัน ได้ skin หน้าตู้ครบหมดเลยนี่คือดวงดีมากดวงดีมากบางคนจะบอกโอ้โหพี่ถ้าพี่ไม่ได้สุ่มทีเดียวได้ครบพี่ไม่ดวงดีขนาดนั้นหรอกอันนั้นแต่ละคนตั้งความคาดหวังไม่เหมือนกันสำหรับผมเนี่ยคาดหวังไว้ที่สิบ สิบชุดเนี่ยตอนแรกผมตั้งว่าสิบชุดเนี่ยได้แบบว่าได้สองในสามหน้าตู้ก็ก็ถือว่าดวงดีแล้วก็คือได้อาจจะได้หนึ่งอันนี้บวกกับอันนี้หรือได้สองอันนี้อันทั้งหมดนั้นแต่คือรอบนี้ หมื่นเก้าสิบชุดเราได้ครบหมดเลยนี่คือโคตร โคตรสุดยอดนะครับสำหรับผมนี่คือดวงดีมากสำหรับผมนะประมาณนี้แล้วกันพอใจละคลิปนี้ <laughs> หลังจากที่รอบที่แล้วนี่ผมจะได้ว่าตอนนี้เราหมดไปเยอะมากจะไม่ได้ว่าหมดไปเท่าไหร่นะครับสักสามสี่หมื่นป่ะเออไม่รู้จะไม่ได้ช่างมันเถอะประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ